หนึ่งสองเอา
ครับกลับสวัสดีครับผมอาจารย์น็อตร้อยสี่ครับมาพอกันนะครับมื้อนี้มา
มาบ้านมาบ้านมาบ้าน
ทีมงานเฮียตั้ม บ้านเฮียตั้มหำต่งครับ หมูอุดๆครับผม อยู่น้ำกันครับตัวนี้ครับ
เอา นี่เงี้ยต่ำ มาบ้านมาบ้านกับไผนี่
นี่ครับทั้งที่นะครับบ้านครับ
ครับผม
รายงานตัว
อิสนะพงเสือครับ
อิสระพงเสีย
นักร้องน้องไหมครับ
แม็กซ์สาธิตครับ สวัสดีครับ
ครับผม
มื้อนี้
เป็นหยังอยู่ในกิน
หืม มื้อนี้มีเมนูเด็ดครับผม เมนูเด็ดโอ้นี่
ตายยังเขียด
ขาสี่ปลางานนะครับตายยังเขียดเลยครับนะครับเขียดเขียดตายยังเขียดเลยขาสี่ปลางานเห็นบ่เนี่ย
ฮะ
นี่
เขียดคุณโมครับกันเว้าแบบสุภาพ
ใส่ ตายยัง
กันเว้าแบบบ้านเฮาว่าเขียดอีโม
อืม
นี่ครับ
ว่าต้องทาป่วยบ่วะ
คำถาม
เอ่อ
มันยังสิปวดอยู่
หนีโควิดมาเป็นบ่นี่
หนีโควิดมาครับผม
เป็นบ่นี่เป็นบ่นี่
ว้ายร้อยเปอร์เซ็นต์
เปลี่ยนร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์หยัง
เป็น
เป็น โอ้ยว่าแต่
ก็เล่นครับผมเล่นมันเล่นบ้าน ช่องหมูอูดครับกับช่องเฮียตามคำตรงครับผมมาบ้านเกิดเมียงนอนเพิ่นเลยครับผม
อืม
ก็เลยมีเมนูเด็ด อยากให้มากินน้ำกันครับนี่ครับซุ่มเลยครับนี่ครับอืม ทอดเขียดอีหมูครับ
ทอดเขียดหมูทอดเขียดหมู
เอ่อทอดเขียดหมูครับบ่ต้องอี้ก็ได้ครับเด้อ
ทอดเขียดอีหมู
ครับทอดเขียดอีหมูกันเป็นภาษาบ้านเฮา
อืม
กรอบครับ
เสียงหยัง
อืม สุดยอดแล้วครับ หวานมันดี เขียดบ้านเฮาแต่ธรรมชาติ
ธรรมชาติครับ
อืม กินให้เพิ่นเบิ่งนะ อืม
แซ่บเลยครับ
แซ่บๆเอา
อืมยำให้เพิ่นเบิ่งเลย ตู้ใส่กล่องนะ
ยำเบิดตัวเลย
เออยังมาตูแซ่บ
รวมเลยครับโตเลย
อืม
อืม อันนี้หาแบบธรรมชาติบ้านเฮาบอกเพิ่นเด้อ
แซ่บครับ
เฮ็ดยังไง
ของธรรมชาติครับ
นี่ก็ เมียนะครับนี่เมีย นี่แต่มตรง
สวัสดีครับ
อืม
กินข้าวกันหิวข้าวไง
กินเขากินเขา
เอาเอาให้เอา
เอ้ยกินกระเขียนหม้อนี่ กับออม
เสียบนั้นข้าวเหนียวอ่อนๆนะครับเนี่ย คุณน่ะ
กินข้าวเหนียวนะอีสาน้บ้านเราข้าวเหนียวเต็มกล้องหมูกุก
โอ ไอ้หวนๆนะครับเนี่ยคุณ
เฮ็ดแจ่วน้องไม่เฮ็ดแจ่วให้เป็นหยัง เฮ็ดแจ่ว
อืม
แจ่วบักพริกนะจำข้าวเหนียวอ่อนๆโอ้ยแซ่บ
เริ่มปลา
เฮ็ดเกี๊ยวนี่ล่ะ ผล เฮ็ดเกี๊ยวมาละจำมึง
มันท่านหูขั้วอยู่
อ่ะ
ท่านหูของขั้วของเนาะ บางเก็บของกินของโยนเนาะ
อืม
น้องมาไหมครับน้องไหม
ก่อนเขามาก่อน
หืมโอ้น้องบบันนี่ขึ้น
เมื่อวานคืนแล้ว
อ่า อืมข้าวเหนียวอ่อนๆแซ่บเป็นน้องแซ่บ
นะแซ่บแซ่บแซ่บ ทอดเขียด
โอ้มันยังเหลืออีกเมนูหนึงเลยเฮีย
อิหยัง
ตัวเชียร์ที่หมูก็มียังนี่อ้อมยังไปยังออดอ้อมยังนี่
อันนี้
ออมเนื้อ
อ้อมเนื้อครับ
อ้อมเนื้อ
อืมแต่ว่าเดี๋ยวอีกเมนูหนึ่ง
นี่ยัง
หมกกบ
หมกกบ
มันก็มาใส่
อ้าว ก็อีเมียเราเฮ็ดมาเอามาไว้เดี๋ยวนั่นน่ะก็ลูกชายเพิ่นไปหามาไว้นี่จานไข่นี่เดี๋ยวเราไปหามาไว้ครับ
อืม
ช่องงูดูดเราไปหาน้ำขึ้นอืมกำลังหมกอยู่นั่น
ของแซ่บ
นี่กินเยี่ยมเรียกน้ำย่อยไปก่อน
ฮะ
คนเดี๋ยวหมกกบเรากำลังโอ้โหเรากำลังสิเขยอยู่พุ่นแต่เบิ่งครับแต่เบิ่งหน้าตาหมกกบแล้วครับบ่แม่นหมกฮวกเด้อ
หน้าตาหมกกบ
หน้าตา
หน้าตา หน้าตาหมกกบ
อืม
บ่แม่นหมกฮวก อันนี้บ่ได้ไปฝากป้าบ่ได้ไปฝากไว้เด้อฝากเฮากินกันเอง
ว่าไงมาแล้วใช่ไหม
นี่ครับหน้าตาหมกกบครับของแท้เด้อครับ
หมกกบครับพี่น้องหมกกบ
หมกใส่หยังนี่แม่
หมกใส่หวด
อืมมันมันเกยใบตอง
โอ้หมกใส่คือสิแม่นหัวปีเหรอครับ
ครับผม
ครับ
ชิมเบิ่งทีหลังแซ่บบ่ล่ะ
หือ มันบ่แม่นแนวซีมเด้อันนี้มันแนวกินโลด
เออกิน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 
ว่า ถ้ากินมาหมกบ
อืม
อืม
กำลังมาหอดทีนี่
ครับผมกำลังมาฮอด
มามาแต่ใส่มาแต่ใส่
ฮะ
อาหารอีสานเราหากินยาก
มาแต่ใส่
โอ้ย
ก็กินมาทอดเขียด
หม่องไปหม่องมามันหลายหม่องอยู่
เขาบอกว่าตายยังเขียดเลยนั่น
มาแต่พุทธมณฑลพุ่นน่ะอันดับแรก มานี่มาถือกักตัวเนี่ย
ฮะ
จะเป็นบ่นี่จะเป็นบ่นี่
กลุ่มเสี่ยงกลุ่มเสี่ยง
ครับ เป็นกลุ่มเสี่ยงซื่อครับบ่ทันว่ามีผลครับกำลังไป ทำเรื่องอยู่ครับไปรายงานตัวแล้วไปรักษาแล้วครับ บ่ทันได้รักษาดอกบัดใดไปลงทะเบียนไว้
จะเป็นคนจน
ครับ ทะเบียนคน อื
ดาวดาวจะมาไกลเด้อดาวเอ้ย
ม นั่นครับ
ไกลบ่ได้เด้อ
มีก็ฝากช่องน้ำนะครับช่องหมูอูดก็ได้ครับผม นี่คลิปนี้เป็นคลิปของหมูอูดครับผม นี่ มาเบิ่ง มากินเบิ่งมาซิเบิ่งผู้ใดอยู่ไกลก็มากินนำกันได้ครับเด้อ
มากินมากินมากินแล้วกันมากินแล้วกัน
คันอยู่ไกลๆมากินนำกัน คันอยู่ไกลเฮ็ดจั่งใด หาซื้อกินเอง
ขี่รถมาเองล้วน
ก็ขี่รถมาเองก็ได้
น้ำมันก็เติมมาก่อนมานะพี่ออด
แม่นครับโอ้โหแต่ว่าอากาศร้อนว่าข้อยเหี่ยหน้าผากข้อยไหลเป๊กๆเลยเดะนี่
อืมอ่ะ
เกี่ยวมาแล้วเกี่ยว
อ้าวเอา
อ๋อ
เอาฝาดเฮ็ดตามมั้ง
อืมเกี่ยวยังไงที่ใส่น้ำหลายแท้น่ะ
เออเอามาสด
อีสานมาจุ่มฝนหน่อย กินเขาได้เขาที่ล่ะ
เขียด เพื่อ
กินเป็นตะน้ำมาดิ
เดี๋ยวข้อยบ่ทันฮอดเวลากินให้เพิ่นกินก่อนโลด พุ่นน่ะ แนวกินหมู่เจ้ายังอยู่ข้อยก็กินพร้อมเจ้าก็ได้ดอกอือเจ้าเป็นตากล้องมาก่อนมื้อนี้
เออ ตากล่องตากล่อง
เออครับผม
คิวคิวไปไหนมาจะใส่คิว
ฮะ
คิวไงคิวก็ทีเดี
คิวไปได้มาจากร้อยเอ็ด
คือเตี๋ยคิวกับจวนมาดิ
ครับผมชื่อกับจอน
จวนจัดคักเนาะเจ้าเนาะ
คนจรจัดเนาะ มีโอกาสไปก็จะไปหาเล่าอยู่ฝากถึงนะเด้อ ลูกเพ่
อืม
มีโอกาสได้ เข้าไปหาอีกครับบ่โดนหรอก ไว้ไว้นี่แหละ
จะแบ่งเขาออกไว้หรือเปล่าแม่
แม่แบ่งออกแล้วกินหมด
ที่เขาไปหาอยู่ครับที่ที่ไปเพิ่ม
พากันกินหมด
อืมเมียเนี่ยแต่มอมตรง
แต่ทำตรงครับ
อืมมกกบเสิร์ฟมกกบอย่างเดียวเสิร์ฟมกกบทอดเขียด
เออเท่านั้นตัวเนาะบ้านนอกเนาะ
อ้อมเนื้อโอ้
บ่กล้ากินข้าวในลูกว่าสัญญาณโควิด
โควิด
เออ
กินให้เบิด
เยี่ยมหมดกองเลยมัน
กินหมดกล้องเอากล้องไปเนี่ย
น้อง เดี๋ยวว่ากูเลี้ยงบ่ดีอีก ต้องกินให้เบิด
มืออื่นไปยืนอยู่โน่นขามนะฮะ
ไปยืนอย่างนี้นู่นขามมีนวลอยู่บ่
มันมีโน่น
มันบ่มีนวลในไฟออดเด้อซุมื้อ
บางใดมันมีโน่นกันบ้านเนาะ
เป็นหยัง
ยืนให้นกเอี้ยงมาไข่ก็เอา ไข่มันมาทอดว่ามันทั้งนกเอี้ยงส่งผมมัน
ก็แล้วว่าแต่หยังโอ้ย ก็ไปยืนอยู่ใจเรากัน
เอ้ยนี่แหละพ่อได้หัวย้อนกันจังซี่แหละครับผม
ไก่แม่ไก่แม่ไก่แม่ไก่ให้มันไข่ใส่ดิล่ะ
กินข้าวก็ยังหยอกกันอยู่ ฮะ
บ่ต้องมายืนกลางนวลหนวกใจเรานั่น
มองห้างไกลกันเลยเนาะมองไตเราไปกันไตเราก็ได้ว่าต้องไปไกล
เออ
อาบังอาบังว่า เอาระเบิดยัดหัวมัน
เนี่ย
บังแจ็คนะ
มาเด้อกินข้าวเอา
โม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 ไปหน้า
ทอดเกียด
เพลอะเพลอะ
เพื่อ
ในหมกกบอ้อมเนี่ยทอดเฉียด แซ่บครับแซ่บไปเลยครับอาหารอีสานบ้านเฮาครับผม
หัวจะเคยกินมัน
หืม
เนี่ยพอดีมื้อนี้
ผมบ่เคยกินอีหลีเลย
ทอดมาอีกลาทอดเขียดนั่น
ตากล้องคือสิหิวข้าวหรอกผมว่าเนี่ยแนมเบิ่งนี่ครับ
หิวหิวเนี่ยหิวธรรมดาล่ะ
ส่องกระจกกูก็ว่ามันมึงคักๆน่ะ
เออ
เห็นบ่
อืม
คือกินก็หอมแล้วตา
แต่
ทอดเขียด
กล้องเด้อ
มันมีผมซ้ำสินมันคือกันเลย
มาอีกทอดเขียดมาอีก
เห็นบ่
เออ
โคตรรออะ
เดี๋ยว
อืมมีผมซ้ำสินคือกันกับมึงเลย
เดี๋ยวจะให้เบิ่งหน้าตากล้องนะครับเดี๋ยวจะให้
โคตรเท่อะ
คนไปจับแค่กัน สมจิตจับกล้องแท้ ตากล้องจะเข้านี่
บ่ กินไปก่อนเดี๋ยว
เขาช่องเจ้าอืม
ทอดเขียดอีลูกลาเร็ว
นี่แหละมันจะมวนนะครับจริง
ทอดเขียดอีก
เออทอดกินกับตำบักหุ่งเนี่ย
ไปตำหุงตำหุงมีบ่ตำหุงนั่น
สุดยอดเลย
โอ้ทำของคงมันมีแล้วมึง
ไปซื้อเอาที่ล่ะ
มือเอื้อมมือเอื้อมมือเอื้อม
มือจังตักมันโอ้ไปซื้อตำหูโลตัส
แม่งไปซื้อตำหุงโลตัสว่าซั่น บ้านเฮามีบ่แต่เซเว่นก็บ่มีอยู่
โอ้ตากล้องกดออกก่อนเด้อดมกินก่อน
อืม
อื้อหือ
ครับมามากินกันนี่
นี่มกกบครับผม
หมกกบ ออมเนื้อ
อืมทอดทอดเขียด
ครับ ทอดเขียด
ทอดเขียดคุณหมู
ทอดเขียดยัง
เขียดคุณหมู
ฮะ
เขียดคุณหมู บ้านเฮาเอิ้นเขียดอีหมู
อืม
ว่าจะเว้าไทยมันสิเว้าไปส่งในตัวเขียดคุณหมูตัวเนาะ แต่ว่าอีมันสิบ่สุภาพ
มาครับมามากินกัน โว้ผู้ใดนั่นพญาโว้
ว่า
เออ
บอกว่าฟังว่ะดี
มาซีซัวแล้วอยู่นี่มีแต่แก๊งโควิดเด้
มึงมึงได้สวมหน้ากากกันบ่นั่น
ต้มน้ำสิงทอง
ตบนอนสิงทองบ่เอาตบนอนสิงทองมารายงานตัวบังตบนอนสิงทอง
เอาครับครับโอ้
เอามาสวัสดีพี่น้องก่อน
นี่ครับ
มุกกบเจ้า
ครับผม
ยังว่า
ไปนี่ไปนี่
ผมพญาโว
ต้อม
ต้อมโนนสิงห์ทอง
ครับผม
นี่ครับนี่โอ้ปตีไก่ปนี่พี่น้องเอ้ย
โอ้
มีรอย
โอ้เดี๋ยวลอยหนึง
รอยเดียวนี่ครับ
เออ
เบิ้งหน้าผมรถนี่
นาแลมันเคยตี
ปาด
หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์
แม่น
โอท็อปสินค้าโอท็อป
เชื่อว่าทอกในงานสำคัญจังเหรอ
นี่ครับบรรยากาศรอบๆเนาะครับเนาะมากินข้าวด้วยกันนี่นี่ครับแม่เฮียตามความตรง
เพิ่งเขา
กินข้าวกันว่า
กินเขาก็มกก
คน
ว้า
เอ๊ะอีสานมาจมมานี่ก่อน
บอก
มาก่อนสวัสดีค่ะก่อน
ดี
นี่อีสานมาจมครับ
เราดีดี
เว้าดีดีดี
เขิน
เขินหยัง
บอกคน
เอาบอกก่อนบอกก่อนสวัสดีก่อนสวัสดีพี่พี่น้องก่อน
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะช่องหยังนี่
จบ
อีสานมักจมอ่ะ
อีสานมาจม นี่เฮียวเย็นล่ะกินข้าวกับหยังมกกบครับมกกบนี่
มกก
มุกกบก็โออิชิ
ฝีมือแม่เฮียแต่ความตรงแม่ผมเองมีม่วน นี่บรรยากาศรอบๆนะครับเนาะ
แม่นครับนี่แหละขันมาบ้านนั่นคือละมวน
คนเท่อะ
พูดไทยใช่ไหม
เป็นไงนี่ไก่ชนะบ่ไก่
แพ้ครับ
ฮะขึ้นไหม
แพ้ยังไงไก่ตัวไหนแพ้
สองตัวครับสองตัว
ชนะได้ล่ะ
ชนะครับผมนี่ครับ
นี่มกกบเพื่อหากินอย่างมันนั่นกับ
ไปตรวจเอง
ของพญอดอ้วนข่อยหิวเขาวแล้ว
ฮะ
กลับลาพี่น้องก่อนหิวเขาวแล้ว
ครับเอ่อช่วงนี้ก็ขอกราบลาตอนกันนะครับเด้อคลิปนี้ก็เอิ้นว่า
ซื่อ
คลิปพี่น้องมาร่วมกันครับ ผมขอกราบลาครับคำใดบ่สุภาพคำใดบ่ดีก็ก็ต้องถือโกรธถืออาซานะครับเด้อถือว่าเป็นการแสดงครับผม
สามพัน
ขอให้ร่ำให้รวยทุกคนนะครับ เด้อกราบสวัสดีครับ
เอาบางโอนคุกคุกปะเนี่ยบาท
ต้องบอกว่าโอ้